โลโล test 1 2 3ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ YMT Channel นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม อะไรเนี่ย เกมอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อเกมอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าเว็บบางเว็บที่เราเข้าไม่ได้นะฮะมันก็จะขึ้นเกมไดโนเสาร์ให้เราเล่นนะฮะ ซึ่งเป็นของ Google Chrome นั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ไม่รีรอครับเล่นกันเลยดีกว่า อ้าว โอเคกด Space Bar เจ้าไดโนเสาร์น้อยของเรานะครับก็จะ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เป็นเกมแบบ วิ่งไม่รู้จบนะฮะ โอเคครับเราก็จะทำสกอร์ให้ได้เยอะๆนะครับผม ตอนนี้เจ้า T-Rex ของเราสกอร์ ไปที่200แล้วฮะ โอเคครับวิ่งไปเรื่อยๆครับยาวไปยาวไปเดี๋ยวได้หยุด โอเคครับสกอร์เราไปที่300แล้วฮะ ใครที่อยากเล่นนะฮะก็ต้องปิดเน็ตนะฮะ โอเคครับสกอร์เราไปที่400นะฮะ ตอนนี้ T-Rex เริ่มวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม โอเคครับอุปสรรคเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ มีนกบินผ่านด้วยนะฮะ หุ้ย โดนนกจนได้นะฮะ ไปแล้วครับเอาใหม่ครับ ใครอยากเล่นนะฮะก็ ปิดเน็ตครับแล้วก็เข้า Google Chrome นะฮะแล้วก็เข้าเว็บอะไรก็ได้นะครับ ก็จะมี T-Rex ปรากฏตัวขึ้นมาให้เราเล่นกระโดด สนุกสนานแบบนี้นี่เองนะครับผม โอเคครับโดดไปเรื่อยฮะ สามารถไปเล่นแก้เครียดเวลาพักเที่ยงได้นะ หรือว่าไม่มีอะไรจะทำนะฮะเวลาเน็ตเข้าไม่ได้ <laughs> อุ้ยโดดชนเลย ไปเลยลูกพ่อ นั่นแหละ โดดไปเลยโดดไปเลย มันต้องอย่างนี้สิ โอเคครับ แล้วก็โดดไปเรื่อยๆนะก็เล่นสนุกๆนะครับคลายเครียดไปนะฮะ วันไหนฟ้าฝนไม่ดีหรือว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตเล่นไม่ได้นะฮะ ก็ สามารถเล่นเกม T-Rex เพลินๆได้นะครับผม โดดไปเลยโดดไปเลย รู้สึกว่า ตาจะลายนะ จ้องจอคอมนานเกิน จริงๆมันมีทุกแพลตฟอร์มนะฮะก็คือ ใน Android ก็มีนะฮะ คือ มันอยู่ใน Google Chrome นะฮะ ก็คือถ้าโหลด Google Chrome มาแล้วก็ มันก็มีในนั้นเลยถ้าไม่ต่อเน็ตก็เลยสามารถเล่นได้เลยนะฮะ ไปเลยพี่น้องเราจะไป วิ่งเพื่อแม่ เจ้า T-rex ตัวนี้จะไปวิ่งเพื่อแม่แล้วครับ เย้ ตอนนี้เจ้านกก็เริ่มบินมาแล้วนะฮะ ซึ่งโอ้ <laughs> กระโดดก่อนมันอีกอะ <laughs> โอเคครับก็เอาเป็นว่า ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมติดตาม หรือว่ากด subscribe นั่นเองนะฮะถ้าชื่นชมผลงานก็สามารถกดไลค์หรือว่ากดแชร์หรือว่าอยากจะคอมเมนต์อะไรก็กดคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมบ๊ายบาย